ในอดีตท่านอุปกะหรือกาละเคยเป็นนักบวชนอกพระพุทธศาสนา ต่อมาละเพศบรรพชิตกลับไปดำรงชีวิตเป็นพรานล่าสัตว์ จิตใจยังเต็มไปด้วยความทุกข์เหมือนติดอยู่ในโคลนตมไม่อาจข้ามพ้นไปสู่ฝั่งแห่งความสงบได้ นางจาปาภรรยาของเขาเคยดูหมิ่นสามีว่าเป็นคนเมามัวและยังพูดจาเยาะเย้ยต่อหน้าบุตรทำให้ท่านอุปกะเกิดความสลดใจเห็นโทษของชีวิตทางโลกจึงตัดความผูกพันทั้งหมดแล้วตัดสินใจออกบวชอีกครั้ง เมื่อนางจาปารู้เรื่องก็รีบตามมาพยายามอ้อนวอนขอให้สามีกลับมาใช้ชีวิตครอบครัวเหมือนเดิมนางพูดด้วยถ้อยคำอ่อนหวานชักชวนด้วยความรักความสุขทางกามและทรัพย์สมบัติ ดูก่อนท่านกาละเพราะเหตุไรท่านจึงละทิ้งเราผู้มีรูปงามผู้เป็นดุจต้นตัณหามีดอกบานสะพรั่งตั้งอยู่บนยอดเขาเป็นดั่งต้นการะเกดมีดอกอันบานและเป็นดั่งต้นแคฝอยภายในทวีปผู้มีร่างกายรูปไล้ด้วยจุนจันแดงนุ่งห่มผ้าแคว้นกาสีมีค่าอันสูงเป็นผู้สมบูรณ์ไปเสียเล่า พร้อมทั้งอ้างถึงลูกที่ทั้งสองมีร่วมกัน แต่ท่านอุปกะไม่หวั่นไหว เขากล่าวว่า ผู้มีปัญญาและมุ่งพ้นทุกข์ย่อมละบุตรญาติและทรัพย์ได้เหมือนช้างสลัดเครื่องผูกออกจากตัวเพื่อมุ่งสู่ความหลุดพ้น นางจาปาพยายามหนักขึ้นถึงกับพูดข่มขู่ว่าจะทำร้ายลูกเพื่อทดสอบใจสามี แต่ท่านอุปกะก็ยังมั่นคงยืนยันว่าต่อให้นางทำร้ายลูกก็ไม่อาจทำให้เขาหวนกลับสู่กามได้ เมื่อเห็นว่าสามีไม่เปลี่ยนใจนางจาปาจึงถามว่าเขาจะไปที่ใด ท่านอุปกะตอบว่า จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าซึ่งประทับอยู่ใกล้แม่น้ำเนรัญชราพระองค์ทรงแสดงธรรมเพื่อดับทุกข์โดยสิ้นเชิงและพระองค์จะเป็นศาสดาของเขา เมื่อได้ยินเช่นนั้นนางจาปาเกิดความเลื่อมใสขึ้นในใจจึงฝากให้ท่านอุปกะกราบถวายบังคมพระพุทธเจ้าแทนนางทำประทักษิณสามรอบและอุทิศส่วนบุญมาให้ ท่านอุปกะรับคำแล้วเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ได้ฟังพระธรรมว่าด้วยอริยสัจสี่และอริยมรรคมีองค์แปดทำให้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเขาจึงถวายบังคมพระพุทธเจ้าทำประทักษิณสามรอบอุทิศส่วนบุญให้นางจาปาแล้วออกบวชในพระธรรมวินัย ในที่สุดท่านอุปกะก็ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าจนบรรลุวิชชาสามและทำกิจแห่งการหลุดพ้นเสร็จสมบูรณ์ ผู้มุ่งหลุดพ้นต้องมีใจมั่นคงไม่หวั่นไหวต่อคำยั่วยวน